ช่วยด้วย25
ได้แล้วครับได้แล้วครับอ้าว เพราะว่าเจ้าฆ่าพ่อข้าข้าก็เลยฆ่าพ่อเจ้า
ค่ะค่ะพ่อเจ้า
พ่อข้าไปฆ่าเจ้าเจ้าก็คงจะฆ่าพ่อข้า
แต่ข้าฆ่าพ่อเจ้าเจ้าก็เลยก็มาฆ่ารังแกข้าพ่อข้า
ยังวะ
ใส่อะไร
มันไม่ใส่เสื้อผ้าพี่
ดูตัวของ run ดิ
ทัฟฟี่ <laughs> วายโป
น้องแหละ
โป๊ไม่พอเขียวด้วย
น้องเป็นแมงแสบ
โอ้ครับ
น้องเป็นแมงแสบน้องเป็นแมงแสบ
อุ้ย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 
อยู่ตรงไหนเมื่อกี้มันอยู่ไหนน้องมองไม่ทัน
ข้างบนครับห้องกัปตันเลยครับ
โอเคครับ
ถือของเตรียมปลาเลยครับน่าจะมี EP อยู่นะ
น่าจะละไม่งั้นไม่เฝ้าขนาดนี้
ฉันหิวเหลือเกินว้ายอีกที
เฮ้ยตรงนี้ก็มีว่ะสวย เดี๋ยวพี่ลงไปห้องข้างล่าง เฮ้ยตรง
ใน
โอเค
นี้ก็มีสวยเอาแล้วมันเฝ้าอะไรวะน่ะ เอ้า
มันเฝ้าอะไรเฝ้าชีสเหรอ
อ๋อ
น่าจะเฝ้าชีสแหละดูออก ดูดิเห็นป่ะเฝ้าชีสอยู่เลย
เดี๋ยวเจอโถมแน่เดี๋ยวเจอโถมแน่เฝ้าดีนักเนี่ย
<laughs>
โอเคไปดาดฟ้าเรือด้วยลงภาพยนตร์
เห็นห้องกัปตันเราไม่กล้าเข้าเลย
ไป แคทเธอรีนหยิบชีสได้ค่ะ
น่าเดี๋ยวน้องลองเองเออ นี่ไง
นั่นไง
ไม่ดีมั้ง run อันนั้นค่อยไปห้องสุดท้ายก็ได้ run ปล่อยมันเฝ้าไปปล่อยมันบ้าเฝ้าไป
เปล่าเปล่าหนูมาเหยียบกับดักให้แล้วแล้วมันก็ตีน้องไม่โดน
อ้าวเอี่ยงวะ
อีหยังวะ
อ้าวตามว่ะตามว่ะเขาตามว่ะ
ก็มาดิครับก็ตามมาดิครับทั้งวันน่ะทั้งวันน่ะ
แคทเธอรีนออกมาใหม่ลูกดันไปนะแม่ไปป่วนแป๊บหนึ่งลูกเออดีมาก
เดี๋ยวพี่ไปช่วยคาทาลีนเอง
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้ยโอ้โห
มาแล้วคาทาลีน
หนูไม่น่าไอ้นี่เลย รอพุ่งนี่เลย อ้าวแต่เขาไม่เอาหนูเฉย
อ้าวพี่ขึ้นมาเอาชีส
เอ้าไม่เอาอีหยังของแมวว่ะ
พี่ได้ชีสแล้ว
อีหยังวะ
เดี๋ยวเรียกแคทเธอรีนมาดันตรงนี้แทนมานี่ลูกได้ค่ะขึ้นมาลูกได้ค่ะ ดีมากดันไปนะลูก อร่อย เอ้ยดันด้วยพี่
ปาควันไม่ได้
เอ้าแมวหาย เมเดเมเด มูลนิธิกระจกเงา แมวหาย หย
หายีตัวเปล่า
สวย โอ้น่าสงสัยนะ
ไม่นะไม่ได้อยู่แถวน้อง
กูแต่หายตัวนานเนาะ
ฉันจะล่อหาแมวก่อนเจ้าแมวเมีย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 ว
ไปเลยแคทเธอรีนช้า
อะไรอะน้องกินน้ำอยู่อะไม่ได้สั่งเลยอะ
แคทเธอรีนช้า
มานี่ลูกดันลูกแคทเธอรีนดันชีสได้ค่ะหัวหน้า ดันเร็วๆสิลูก
ได้ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้สวยเลย
ได้ เอ้าแมวหายไปไหนอะ
อ้าวอยู่ข้างล่างค่ะ ไอ้ก้อนสุดท้ายแล้วนี่นะได้เวลาปั่นป่วนอุ้ย
ว้าย
อยู่แถวน้องอยู่แถวน้อง
ปืน ฉันมีปืน
โอ้ยพี่ล้ม
ฉันมีปืนด่วนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ช่วยด้วยแคทเธอรีน
มันไม่เกาะอะพี่ เอ้ยมันตีกระต่ายน้อง
อย่าทำแคทเธอรีน
นี่ไงโอ้ยมันมีเกาะมันมีเกาะ
โอ้โห
แอะ
มันกินยาแบบ
เอ้าทำไมไม่99ไว้ก่อน
น้องโทษทีพี่น้องดันเพลิน
ไปไปพี่
ขอบคุณครับ
แมวไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อแมวลงไปข้างล่างแล้วครับ
ข้างล่างข้างล่าง
โอเคเราก็ลงไปด้วยไป
สร้างประตูให้นะเผื่อใครจะหลีกมาหนีมาตรงนี้
พัง bubble ให้พัง bubble ให้ โอ้ตรงนี้มีชีสยังจะมีชีส drop อีกนะ โอเค bubble พังแล้วครับ อือไม่โดน อุ้ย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 เกือบโดนนะครับ
อะไรทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยแมวเมาแมวเมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่นะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อือ การ์ดการ์ดมา
มา
อย่า
ช่วยพี่ด้ว
นี่ไงแมวเมาไปหนึ่ง
ย
แถวนี้มีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยจะกินพี่
มีนมมีนมมีนม
Jubjang กินเลย
ขอบคุณครับ
น้องกะจะกินบัฟเฉยๆโอ้ยน้องเก็บตรงนี้ไม่ได้อะเอ้าเก็บไปได้
นี่มีนมอีกอันหนึ่งขวาเห็นไหม
ไม่เป็นไรพี่
สวยเพื่อนสวย
นะ
เอาเพื่อนโดนจับ
โอเคช่วยแล้วครับ
โอ้ยมันเอาระเบิดมาปาใส่อีกแล้ว
ระเบิดพี่หรือเปล่า
มันพี่มัน
อุ้ยล้มพี่ล้ม
นี่ไงนี่ไง การ์ดมาลูก อูตุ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 อุตะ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  น้ำยาอะไรเนี่ยอุ้ยดันชีสโอ้ยเก็บชีสมาทำไมเนี่ยงง เอ้ยมันกด bubble อีกแล้วอะ ขอตัวใหญ่อ๋อเกาะโถเอ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนจับ
เนี่ยออกได้เลยออกเลย
ออกได้เลยเหรอพี่ไหนอะ
จะแตกแล้วเนี่ย
อุ้ย แป๊บนึงครับ
<laughs>
คิดไม่ดีเลยอะพี่ ไม่ได้เลย ระเบิด โบ๊ะ <laughs> สมน้ำหน้า ไอ้พวกแก
โอ๊ย โอ๊ยพี่ล้ม
เอ้าล้มสองเยอะแล้ว
น้องรันโอ๊ยโอ้โห ช่วยด้วย 25
ไปแล้วครับไปแล้วครับเอ้า ไอ้ใครปาอะไรใส่น้องอะ
เพื่อนปา ไม่
อุ้ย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 
เพื่อนโอ้โหล้มโอ้โหเป็นแถบเรียกได้ว่า bye bye ไม
โอ้โหตายเพราะเพื่อนเลยตายเพราะเพื่อนเลย
่ เพื่อนแบบสุดอะเพื่อนคือที่สุดแล้วอะ
โอ้ยากแล้วเนี่ยยากมากยาก
เพื่อนแบบ
เพื่อนทำอะไร
มาก โอ้กระต่ายน้องก็ตายอ่ะโอ้แพ้แล้วอย่างเงี้ยดู
ให้แคทเธอรีนออกประตูแทนนะช่วยเลยช่วยเลยเออ
ไปเพื่อนเพื่อนเดินดิเพื่อนเพื่อนเดิน
เอาเพื่อน
โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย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  อู้จะล้มป่ะคิดต้องไปหาอะไรกินก่อน อุ้ยเหลือ1 นาทีสุดท้ายอ่ะจะตายกันไหมเนี่ย
กินก่อนกินก่อน
1 นาทีอ่ะแพ้แน่เลยพี่
ห้องซ้ายห้องซ้ายไม่แพ้ไม่แพ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องฝืนมาต้องฝืนไม่งั้นออกไม่ได้
ป้า
อ้าวเพื่อนตาย มาโดนเพื่อนอีกหนึ่ง เพื่อนคงด่าในใจแล้วโอ้โหหลีจีด กลับมา โอ๊ยแพ้แล้วแหละแพ้แล้วยังไงก็แพ้กลับมา
ไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่โกรธหรอกเพราะเมื่อกี้สองคนเลยน้องรันกับพี่คือล้มเพราะมันเลย
เพื่อน สองคนโดนสองคนเลยใช่ไหมพี่ โอ้โหแพ้แล้ว19 8 7โอ้โหถามจริง แพ้เฉยเลยอ่ะงงมากแม่ คือมันไม่มีอะไรจะเสียเราเพื่อนเราขึ้นไปก็คงไม่ทัน แล้ว เราจะเลือกอะไรได้ไหมเลือกที่จะไม่โดนระเบิดได้หรือเปล่า เย้
พี่ไปห้องคุกกันครับ
ไปร้านหน้าบ้านครับโอเคครับ อุ๊ยห้องอาหารมีนี่นะ อุ้ยตรงนี้มีสองเลยอุ้ยแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่อุ้ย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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอุ้ยโดนแมว <laughs> แมวโดนหมาจับคอแล้ว
โอเคพี่ครบเลยครับ
สวยครับครบแล้วครับหนีกันเถอะครับสีเขียวลำบากหน่อยนะเพื่อน2 1สวย ไปห้องนอนกัน เงียบ
ให้คารินมันยืนมองหน้าพี่อีกเปล่า
ไอ้ไม่หรอกนี่ไงดันชีสเอ้ยเก็บชีสขึ้นมาลูกเออสวยสวยมาก
อ้าว
อ้าวใครเปิดเอา
พี่ไม่ได้เป
ไหนๆก็ไหนๆละดันชีสข้างล่างเลยลูกเออ
ิด อุ้ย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 
เอ ออย่า ปิดประตูก่อนหนึ่งเฮ้ยโดนแมวพอดีพี่
โอ้สุดยอด
หรือเปล่า พี่โดนแมวแมว
ว้าย
อย่าทำแมวแล้ว
กระต่าย
ว้าย
อุ้ย
ห้องรับปืนสองอันนะ
อุ้ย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 ไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นั่นท่านอุ้ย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 
อุ้ยพี่ Jubjang ระวังพี่ เอามันไอ้ยา
ไปโดน
แคทเธอรีน แคทเธอรีนดันชีสเนียนดันชีสลูกไปลูกสวยลูกสวย สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูก ยืนมองอ้าวเขาตันนี่หว่าตันสวยเลยดัน
ช่วย
โดนน้องยิง
ดัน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 
ชีสตรงนี้แหละ
ปืนไง
ดันดัน
ดันสวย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  โคตรแกงแมวเลยอะ ยังตามอยู่เหรอ เธอจะตามเราจริงเหรอเอาแคทเธอรีนเราคืนมาเอาแคทเธอรีนเราคืนมาสวยระเบิด ระเบิดไปหนึ่งเอายังตามได้อยู่นะเนี่ยเอาซ่อมไปอีกเอาซ่อมไปอีก เอาซ่อมไป ไม้ตีหนูไม่ใช่เพื่อน การ์ดมา
แมวไม่โหดเลยอะครับ
งัว
ไปว่าน้องอย่าบูลลี่ไม่เอาหนูบูลลี่ได้คนเดียวก็แล้วก็บ้าแล้ว
แมวไม่โหดเลยครับ พี่ ไม่สามารถหรอน้องรัน
น้องก็ไม่สามารถเอ้ย
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
ทำอะไรอ่ะข้างบนอ่ะทำอะไรกันอ่ะครับ
ทำไมโหดจังเลยครับ
กระโดด <laughs> กระโดดเอาชีส
อะไรกันอ่ะครับ ผมเนียนดันชิดแล้วครับเขาน่าจะไปหาเพื่อนคนด้านขวา
อุ้ยน้องร่วง
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ว้ายมีคนตก
แคทเธอรีนมานี่ลูก ดันชีสอุ้ยมันมาแคทเธอรีนมันมาลูก โป๊ะไปหนึ่งสมน้ำหน้า
พี่มาช่วยแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ใครปลุกราชา เขาทำอะไรกระต่ายน้องอ่ะเร็วมาก
ใครทำแคทเธอรีนเดี๋ยวพี่จัดการเอง
แย่มากเลย กินขี้เอาแคทเธอรีนตกรู
ว้าย
แย่มาก เอาตกรูเหมือนกัน เฮ้ยวางเอานี้ไปดีกว่าแรงกว่า
อุ้ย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 
นะครับผมเตรียมแจกันมาเพียบเลยครับแคทเธอรีนเอาแจกันมาลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครระเบิดโอ้ตายแล้วพี่ตายเลย
เอามา เฮ้ยไม่ตายพี่ไม่ตาย
พี่โดนเพื่อนแกงเมื่อกี้
ไม่ตาย
เต็มเต็ม
แคทเธอรีนดันชีสลูกสวยค่ะ อย่าทำอย่าทำกระต่ายแล้วอย่าบอกว่าอย่า เออสวยครับ
โอ้แต่โอเคกำแพงมาแล้วครับ พี่ปาระเบิดก่อน
อุ้ยพระราชาพระราชา มีความเกรงใจแมวไหมครับเรา <laughs> ก็คงจะไม่มี
ว้าย
นี่ลงมาแล้วผมลงมาแล้วระวังสไปค์นะครับ
อุ้ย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  คือมัน
นี่เฟรมสอนให้ข้างบนสวย อ้าวไม่โดน อ้าวใครโดนจับอะครับ
น้อง
ไล่ อะ
พี่ไปช่วยแป๊บนึง
เฮ้ยโดนแมว โอ้ยกดเกาะเลยว่ะ
มาแล้ว
แคทเธอรีนช่วยเพื่อนสวยลูก นี่ไงเอาการ์ดนี่ไป อีกนิดนึงอีกอุ้ยสไปยา
เออพี่เอง
โดนใครน่ะ
พี่
มาดิครับก็มาดิ
มาหุ่นยนต์มานี่หุ่นยนต์หนูสวยลูก
อุ้ยมันถือไม้มัน
ส
สไป
ถือไม้
ไปนายตีหนู
สไปสไปสไป
นายตีหนูสตันสตัน
สไปเก่งมากสไป
เก่งมาก good boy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  สวยปะ
เย้